สวัสดีครับ Pick a Deck ในคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อการงานนะครับ ในช่วง 7 วันนี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปรับคำทำนายนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดหัวใจแล้วก็กดคอมเมนต์นะฮะแชร์ไปเพื่อนดูด้วยนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับผู้ที่เลือก Original Tarot สำรับแรกนะครับ การงานของคุณในช่วงนี้รู้สึก มันดูไม่ค่อย เป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณสักเท่าไหร่ เหมือนเรื่องเงินที่ได้ตอบแทนมามันไม่ค่อยพอนะครับ แล้วก็ไพ่ King of Swords ขึ้นนะครับ เป็นตัวบอกว่ามีปัญหา มีอุปสรรคด้วยนะฮะ ก็ช่วงนี้ทำอะไรก็ ใช้สติ นิดนึงนะฮะ อย่าใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่2นะครับ Tattoo Tarot นะครับ ผู้ที่เลือกกองนี้นะครับ ให้ระวังนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเกิดขึ้นนะครับ Knight of Wands ขึ้นนะครับ Death ขึ้นนะครับ ผู้ชายหัวร้อนนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ทำงานเก่งมากๆเลย แต่ระวังทะเลาะกับเจ้านายนะครับ เจ้านายเขาก็หรือว่าลองสลับฝั่งกันได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนี้มีคนนึงทำงานเก่งนะครับ คนนึงรักในงานของตัวเองนะครับ ระวังทะเลาะกันนะครับผม สำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่3นะครับ Egyptian Tarot นะครับคำทำนายในกองนี้ก็คือคุณเป็นคนที่เก่งเรื่องงานนะครับ เก่งมากๆเลย ถึงขั้นเป็นระดับเจ้าของกิจการนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้น่าผิดหวังหรือว่ายอดมันนิ่งๆไป อาจจะมีอะไรที่แบบ ไม่กระเตื้องนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับผม ไพ่ที่ได้ก็จะเป็น King of Wands นะครับ 5 ถ้วย แล้วก็ The Sun นะครับ The Sun ขึ้นยังไงก็แก้ปัญหาได้นะครับผม สำหรับผู้ที่เลือกกองสุดท้ายนะครับ กองน้องแมวนะครับ ไพ่ชุดนี้ทำนายว่าเรื่องงานคุณไม่มีปัญหาเลยนะครับ ใครที่อยากได้งานใหม่หรือว่ากำลังจะเริ่มงานใหม่เนี่ยครับ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ Ace of Wands ขึ้นนะครับ เงินก็โอเคนะครับ มีโอกาสได้ลาภลอยด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ The Star นะครับ ในที่นี้ คุณอาจจะเป็นดาวเด่น อาจจะได้เป็นพนักงานประจำที่ดีเด่นในเดือนนี้นะครับผม ใครที่เลือกอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ